แค่สมองไม่หยุดคิด มันก็เหมือนร่างกายถูกบังคับให้อดนอนตลอดเวลา ไม่มีใครเห็นความทรมานของคุณ แต่ข้างในคุณเหมือนโดนทำร้ายไม่หยุด ความคิดมากโดยเฉพาะความคิดลบ ส่งผลต่อสมองส่วนที่ควบคุมอารมณ์โดยตรง เมื่อเราคิดซ้ำๆว่าเราทำพลาด หรือเรื่องนี้จะต้องแย่แน่ๆ สมองจะหลั่งสารเครียดออกมา เหมือนคุณกำลังเผชิญอันตรายตลอดเวลา ฮอร์โมนอย่างคอร์ติซอลจะเพิ่มขึ้น หัวใจเต้นเร็ว ภูมิคุ้มกันลดลง จนอาจกลายเป็นโรคเรื้อรัง ทั้งไมเกรนกรดไหลย้อน ซึมเศร้าหรือวิตกกังวล ความคิดแค่หนึ่งเรื่อง สามารถเปลี่ยนทั้งระบบของร่างกายและจิตใจได้ และยิ่งเราพยายามหยุดคิดมากเท่าไหร่ มันกลับยิ่งวนแรงขึ้นเท่านั้น แต่เรามีทางเลือกที่ดีกว่านั้น วันนี้ผมจะชวนคุณ มาใช้สามเทคนิคที่ง่ายไม่ฝืน และไม่ต้องบังคับตัวเอง เพื่อให้คุณอยู่กับความคิด โดยไม่ต้องพังไปกับมันอีกต่อไป ข้อ หนึ่ง เขียนออกมาเพื่อตัดวงจรคิดซ้ำ การที่เราคิดเรื่องเดิมซ้ำๆโดยไม่จบสักที มันไม่ได้เกิดเพราะเราอยากคิด แต่เกิดเพราะสมองกำลังพยายามหาทางควบคุมบางสิ่ง ที่มันรู้สึกว่าเสี่ยง อันตราย หรือทำให้เรารู้สึกไม่มั่นคง ในเชิงจิตวิทยา สิ่งนี้เรียกว่า rumination หรือการครุ่นคิดแบบวนซ้ำ ซึ่งต่างจากการไตร่ตรองแบบปกติ เพราะการคิดซ้ำไม่ได้ช่วยหาทางออก แต่มักจะทำให้เราจมอยู่กับอารมณ์ลบ เช่นความกลัว ความกังวล ความรู้สึกผิด หรือความไม่มั่นใจ ยิ่งคิด สมองยิ่งเหนื่อย ยิ่งวน แต่เรากลับคิดว่าเรายังต้องคิดต่ออีกนิด เพื่อจะหาคำตอบบางอย่างที่ไม่เคยเจอจริงๆ การเขียนออกมาคือการหยุดลูปนี้ไว้ ก่อนที่มันจะกินพื้นที่ในหัวเราจนหมด เพราะขณะที่เราเขียน สมองส่วนหน้าที่เกี่ยวกับการวิเคราะห์ การใช้เหตุผล และการจัดลำดับความคิด จะถูกใช้งานแทนสมองส่วนลิมบิก ซึ่งมักเกี่ยวกับอารมณ์กลัวและความเครียด การเขียนจึงไม่ใช่แค่การระบาย แต่เป็นการเปลี่ยนโหมดสมองจากคิดวนมาเป็นสังเกตแทน เราไม่ได้อินไปกับความคิดนั้นเหมือนเดิม แต่เหมือนเราถอยออกมายืนดูมันแทน เหมือนมองความคิดผ่านกระดาษ ไม่ใช่ผ่านอารมณ์ เวลาที่เราเขียน เราไม่จำเป็นต้องเขียนให้สวย ไม่ต้องเขียนเรียงลำดับ ไม่ต้องคิดว่าเขียนถูกหรือผิดด้วยซ้ำ เพราะเป้าหมายไม่ใช่การเขียนให้อ่านรู้เรื่อง แต่เป็นการเอาความคิดที่มันติดอยู่ในหัวออกมาทั้งหมดให้ได้โดยไม่เซ็นเซอร์ ยิ่งไม่คิดมากตอนเขียนยิ่งดี เพราะนั่นแปลว่าเรากำลังเทออกมา ไม่ใช่กวนให้มันขุ่นกว่าเดิม ยิ่งเราเขียนทุกอย่างที่กลัว กังวล เสียดาย หรือคาใจลงไป เราจะเริ่มเห็นว่า มันก็แค่คำในหัวเท่านั้น ไม่ใช่ความจริง ไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่สิ่งที่ต้องเก็บไว้ในใจอีกต่อไป การเขียนแบบนี้มีงานวิจัยด้านจิตวิทยารองรับมากมาย เช่น Expressive Writing หรือการเขียนแบบเปิดเผยอารมณ์ ซึ่งมีผลช่วยลดความเครียด ลดอัตราการคิดซ้ำ และช่วยให้คนสามารถแยกแยะความคิดออกจากตัวตนได้ดีขึ้น ทำให้กลับมาควบคุมสมาธิได้ และพลังใจเริ่มฟื้นกลับมา การเขียนไม่ได้แก้ปัญหาให้เราทันที แต่มันคือการหยุดให้เราหายใจ เป็นการประกาศกับสมองว่า พอแล้วกับการวนซ้ำเรื่องเดิม ตอนนี้เรากำลังเลือกที่จะเทออกมา แทนที่จะเก็บไว้กลัวอยู่ในนั้นคนเดียว มีนิทานเรื่องหนึ่งที่เล่าได้ชัดเจนมาก ชื่อว่าเรื่องชายแบกหิน ชายคนหนึ่งเดินขึ้นเขาทุกวัน โดยแบกหินก้อนใหญ่อยู่หลังๆ แม้ไม่มีใครบังคับ เขากลับรู้สึกว่าหินก้อนนี้สำคัญเกินกว่าจะวางลง เพราะมันคือหินแห่งความระแวง หินแห่งความผิดพลาดในอดีต หินแห่งความกลัวในอนาคต และหินแห่งคำพูดคนอื่นที่เคยทำให้เขาเจ็บ เขาคิดว่าถ้าเขาวางหินลงเมื่อไหร่ เขาอาจจะลืมว่ามันเคยเกิดขึ้น อาจจะพลาดซ้ำ อาจจะไม่พร้อมถ้ามันเกิดอีก เขาเลยแบกมันต่อทุกวัน เดินช้าลง เหนื่อยขึ้น แต่ไม่กล้าปล่อย วันหนึ่งมีคนเฒ่าคนหนึ่งเดินสวนมาแล้วถามว่า ทำไมเจ้าถึงไม่ลองหยุด แล้วเขียนชื่อของหินแต่ละก้อนลงบนกระดาษก่อนละ่ะ แล้วค่อยตัดสินใจว่าจะเก็บมันไว้ไหม ชายคนนั้นลังเล แต่เขียนดู สุดท้ายเขารู้ว่า เขาไม่ได้อยากแบกหินทั้งหมดนั้นไว้เลย บางก้อนเขาแบกเพราะกลัว บางก้อนเขาแบกเพราะลืมไปแล้วว่ามีสิทธิ์วาง การเขียนจึงไม่ใช่แค่การปล่อย แต่เป็นการเปิดไฟฉายส่องให้เห็นว่า อะไรที่เรากำลังถืออยู่ และถือทำไม พอเห็นแล้ว เราจะรู้ว่า อะไรควรวาง อะไรแค่ผ่าน อะไรแค่คิดไปเอง ไม่ใช่ของที่ต้องเก็บไปตลอดชีวิต นี่คือพลังของการเขียน ไม่ใช่เพื่อลบความคิดให้หายไป แต่เพื่อลดอำนาจของมันลง และทำให้เรากลับมาอยู่ในจุดที่เราควบคุมใจตัวเองได้อีกครั้ง การเปลี่ยนเสียงในหัว เสียงในหัวคือคำพูดที่เราพูดกับตัวเองเงียบๆโดยไม่รู้ตัว มันอาจมาในรูปแบบคำถามวิจารณ์สงสัย หรือแม้แต่ประโยค ที่เราเคยได้ยินจากใครบางคนในอดีต แล้วมันฝังอยู่ในความทรงจำลึกๆ มันไม่ใช่เสียงจริง แต่มันคือความคิดที่มีน้ำเสียง ซึ่งเรารู้สึกได้แม้จะไม่มีใครพูดออกมาให้ได้ยินชัดๆ เสียงในหัวบางครั้งก็ช่วยเรา เช่นกระตุ้นให้ไม่ลืมของ เตือนให้อย่าทำพลาดอีก แต่หลายครั้งเสียงในหัวกลับกลายเป็นศัตรูเงียบ ที่บ่อนทำลายความมั่นใจ ความกล้า และความสุขอย่างช้าๆ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังถูกมันควบคุม คนที่คิดมาก มักมีเสียงในหัวที่วิจารณ์ตัวเองหนักมาก เสียงที่พูดว่าเราทำผิดอีกแล้ว เรามันไม่ดีพอ ถ้าทำไปเดี๋ยวคนอื่นจะมองว่าโง่ เสียงพวกนี้ฟังดูเหมือนความคิดที่เป็นเหตุเป็นผล แต่จริงๆแล้ว มันคือกลไกป้องกันตัวของสมอง ที่อยากให้เราอยู่รอด โดยการไม่ทำผิด ไม่ถูกปฏิเสธ ไม่ตกเป็นเป้า แต่นานเข้า เสียงพวกนี้กลับกลายเป็นโซ่ล่าม ที่ทำให้เราไม่กล้าทำ ไม่กล้าพูด และกลายเป็นคนที่ใช้ชีวิตบนพื้นฐานของความกลัวมากกว่าความหวัง การเปลี่ยนเสียงในหัว คือการเปลี่ยนจากเสียงตัดสิน ให้กลายเป็นเสียงให้กำลังใจ หรือเสียงของเพื่อนที่เข้าใจ ไม่ใช่เรื่องของการหลอกตัวเองให้คิดบวกเกินจริง แต่เป็นการตั้งสติ แล้วเลือกว่าจะพูดกับตัวเองแบบไหน ถ้าเรายังพูดกับตัวเองเหมือนเป็นศัตรูตลอดเวลา เราจะไม่มีทางมีแรงออกไปใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ เพราะแค่คิดก็เหนื่อยแล้ว เป้าหมายของการเปลี่ยนเสียงในหัว ไม่ใช่การลบความคิดลบ แต่คือการสลับคนพูดในหัว จากคนที่เกลียดเรา มาเป็นคนที่รักเราแทน เราอาจจะเปลี่ยนเสียงในหัวไม่ได้ทันที แต่เราสามารถเริ่มฝึกได้ทีละนิด เช่นเวลาเราทำผิด ปกติเราจะด่าเรามันโง่จริงๆ ให้ลองเปลี่ยนเป็นมันพลาดได้ คนเก่งก็พลาดได้ หรือถ้าเรากำลังกลัวว่าอีกฝ่ายจะไม่พอใจ ลองพูดกับตัวเองว่าเราไม่สามารถควบคุมใจใครได้ แต่เราควบคุมความจริงใจของเราได้ เสียงในหัวแบบนี้ คือเสียงของคนที่อยู่ข้างเรา ไม่ใช่คนที่ขุดหลุมให้เราตกซ้ำๆโดยไม่รู้ตัว เมื่อเราพูดกับตัวเองอย่างเข้าใจ แทนที่จะตัดสิน สมองจะลดความเครียดลงโดยอัตโนมัติ เพราะระบบประเมินภัยของสมอง จะไม่ถูกกระตุ้นบ่อยเหมือนตอนที่เราด่าตัวเอง ความดันเลือดลดลง การหายใจเป็นจังหวะ และเราจะเริ่มมีพลังใจเพิ่มขึ้น โดยไม่ต้องใช้แรงบังคับใจเลย การเปลี่ยนเสียงในหัว จึงไม่ใช่เรื่องจิตวิทยาแนวปรุงแต่ง แต่คือการเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมทางใจ ที่เราต้องอยู่กับมันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ให้กลายเป็นพื้นที่ที่เรารู้สึกปลอดภัยมากขึ้น ไม่ใช่พื้นที่ที่เราโดนเล่นงานตลอดเวลา โดยเสียงของตัวเอง มีตัวอย่างหนึ่งจากหนังสือ The Untethered Soul โดยไมเคิล เอ ซิงเกอร์ เขาเล่าไว้ว่ามีคนคนหนึ่ง ที่รู้สึกเหนื่อยกับชีวิตตลอดเวลา เขามักจะได้ยินเสียงในหัวที่บ่นด่า หรือคอยบอกว่าชีวิตมันห่วย เขาเคยคิดว่ามันคือความคิดของเขาเอง เขาเลยเชื่อมันทุกคำ จนวันหนึ่งเขาเริ่มลองสังเกตเสียง แทนที่จะรู้สึกเป็นเสียงนั้น เขานั่งเงียบ แล้วฟังเสียงในหัวพูด เขาพบว่าเสียงพวกนี้เหมือนเพื่อนขี้บ่นในบ้าน ที่พูดทุกอย่างทั้งวันไม่หยุด บ่นแม้กระทั่งเรื่องไม่มีอะไรผิด เขาคิดต่อว่า ถ้ามีคนแบบนี้อยู่ในชีวิตจริง เขาคงไม่อยากอยู่ด้วย แล้วเขาจะยอมให้มันอยู่ในหัวเขาทั้งวันไปเพื่ออะไร หลังจากนั้นเขาก็เริ่มฝึกหายใจ ฟังเสียงในหัวด้วยความเงียบ และเมื่อเสียงเริ่มพูด เขาแค่บอกกับมันในใจว่า ขอบคุณ แต่ฉันไม่ต้องการฟังตอนนี้นะ แล้วปล่อยมันผ่านไป เหมือนปล่อยให้รถบนถนนวิ่งผ่าน โดยไม่ต้องวิ่งไปขวาง พอทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เขาก็เริ่มมีที่ว่างในใจมากขึ้น เริ่มได้ยินเสียงเงียบ และเริ่มได้ยินเสียงของตัวเองจริงๆ ไม่ใช่เสียงจากอดีต ที่เขาเคยเก็บมาใช้ตัดสินตัวเองมาตลอดชีวิต เสียงในหัวไม่เคยเงียบหรอกครับ แต่มันเปลี่ยนโทนได้ และเมื่อเราเริ่มเปลี่ยนจากเสียงที่บั่นทอน ให้กลายเป็นเสียงที่ให้พลังใจ โลกภายนอกอาจยังเหมือนเดิม แต่โลกภายในจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ข้อ สาม การฝึกสติแบบไม่ต้องนั่งสมาธิ นั่นคือการฝึกให้จิตใจรู้ตัวอยู่เสมอ ในขณะทำกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวัน โดยไม่จำเป็นต้องอยู่ในท่าทางที่เป็นทางการหรืออยู่ในที่เงียบสงบ วิธีนี้แตกต่างจากการนั่งสมาธิแบบดั้งเดิม ตรงที่ไม่ต้องรอให้ทุกอย่างนิ่งหรือสงบก่อนจึงจะเริ่มฝึกได้ แต่คือการนำสติเข้ามาในทุกจังหวะของชีวิต เช่นขณะเดิน ล้างจาน อาบน้ำ พูดคุย หรือแม้กระทั่งระหว่างความคิดที่กำลังเกิดขึ้นในหัว ในทางจิตวิทยา สติหมายถึงความสามารถของมนุษย์ ในการสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันอย่างตั้งใจ โดยไม่ตัดสินหรือหลีกหนี การฝึกสติช่วยให้เรารู้เท่าทันความคิดและอารมณ์ของตัวเอง ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญในการบริหารจัดการความเครียด ความกลัว และแรงกดดันจากชีวิต เมื่อมนุษย์ไม่มีสติ ความคิดจะเป็นไปอย่างอัตโนมัติ โดยเฉพาะความคิดลบ ซึ่งมักเกิดขึ้นบ่อยและรวดเร็ว เช่นคำพูดตำหนิตัวเอง ความกลัวอนาคต หรือการจมอยู่กับอดีต ความคิดเหล่านี้เอง ที่เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดความเครียดแบบเรื้อรัง ส่งผลโดยตรงต่อระบบประสาทอัตโนมัติของร่างกาย ทำให้ระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลสูงขึ้น ส่งผลให้หัวใจเต้นเร็ว ภูมิคุ้มกันลดลง และเสี่ยงต่อการเกิดโรคเรื้อรังหลายอย่าง ในขณะเดียวกัน สมองของมนุษย์มีส่วนที่ชื่อว่า prefrontal cortex ซึ่งเกี่ยวข้องกับการคิดวิเคราะห์ ตัดสินใจ และควบคุมอารมณ์ เมื่อเราฝึกสติ สมองส่วนนี้จะทำงานมากขึ้น ช่วยให้เราสามารถหยุดคิดอัตโนมัติ หยุดตอบสนองแบบทันควัน และเลือกที่จะตอบสนองอย่างมีสติแทน กล่าวคือ สติทำหน้าที่เป็นช่องว่างเล็กๆ ระหว่างสิ่งกระตุ้นกับการตอบสนอง ซึ่งเป็นพื้นที่สำคัญที่เปิดให้เรามีโอกาสเลือก ไม่ใช่แค่ถูกผลักไปตามอารมณ์หรือความกลัวแบบที่เคยชิน แก่นแท้ของการฝึกสติแบบไม่ต้องนั่งสมาธิ คือการตื่นรู้อยู่กับปัจจุบันในทุกจังหวะชีวิต เราไม่ต้องหยุดใช้ชีวิตเพื่อฝึกจิต แต่สามารถฝึกจิตไปพร้อมกับการใช้ชีวิตได้จริง เช่น การสังเกตลมหายใจขณะเดินไปร้านสะดวกซื้อ การรับรู้รสชาติตอนดื่มน้ำโดยไม่เล่นโทรศัพท์ไปด้วย หรือแม้แต่การสังเกตเสียงรอบตัวตอนนั่งรถ โดยไม่ต้องรีบหยิบหูฟังขึ้นมาเปิดเพลงทันที ทั้งหมดนี้คือการดึงใจกลับมาสู่ตรงนี้เดี๋ยวนี้ และค่อยๆ ฝึกให้เกิดนิสัยการรู้ตัวอย่างสม่ำเสมอ ผลที่ได้รับจากการฝึกแบบนี้ ในเชิงจิตวิทยาชัดเจนมาก ผู้ที่ฝึกสติอย่างสม่ำเสมอจะมีระดับความวิตกกังวลลดลง มีความพึงพอใจในชีวิตสูงขึ้น มีอารมณ์มั่นคงขึ้น และมีความยืดหยุ่นทางจิตใจมากขึ้น กล่าวคือ เมื่อเกิดสถานการณ์ไม่คาดคิดขึ้น เขาจะไม่ตื่นตระหนก หรือหลุดจากการควบคุมตัวเองเหมือนเดิม แต่จะมีช่องว่างเล็กๆ ที่เขาใช้เพื่อเลือกว่าจะตอบสนองอย่างไร การฝึกสติยังช่วยฟื้นฟูการทำงานของสมองส่วนฮิปโปแคมปัส ซึ่งเกี่ยวข้องกับความจำและการควบคุมอารมณ์ ทำให้ผู้ฝึกสามารถคิดอย่างมีเหตุผล แม้ในสถานการณ์ตึงเครียด งานวิจัยหลายชิ้นยืนยันว่า การฝึกสติอย่างต่อเนื่อง แม้เพียงวันละไม่กี่นาที ก็สามารถเปลี่ยนโครงสร้างของสมองให้ดีขึ้นได้อย่างถาวร ที่สำคัญคือ ไม่จำเป็นต้องใช้เวลานาน หรือทำในสถานที่พิเศษใด ๆ เพราะชีวิตประจำวันคือลานฝึกที่ดีที่สุด แค่รู้ตัวในระหว่างที่ใช้ชีวิต ก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนภายในของเราไปทีละนิด นิทานเซนเรื่องหนึ่งเล่าถึงนักรบผู้หนึ่ง ที่ไปถามพระอาจารย์ว่าสวรรค์กับนรกมีจริงไหม พระอาจารย์มองหน้าเขาแล้วพูดว่า เจ้าก็แค่คนโง่ แข็งแรงแต่ไม่มีปัญญา นักรบโมโหมาก คว้าดาบขึ้นมาเตรียมฟัน พระอาจารย์จึงพูดเบาๆว่า นั่นแหละคือประตูนรก นักรบตกใจ ชะงัก แล้ววางดาบลง พระอาจารย์ยิ้ม แล้วกล่าวว่า และนั่นคือประตูสวรรค์ เรื่องนี้ไม่ได้พูดถึงโลกหลังความตาย แต่กำลังบอกว่า ความโกรธ ความหลง ความไม่รู้ตัว คือประตูนรกที่เราพาใจเข้าไปโดยไม่รู้ตัว ขณะเดียวกัน หากเรารู้ทันอารมณ์ รู้ทันตัวเองในขณะที่อารมณ์กำลังพาเราไปนอกทาง นั่นแหละคือการเปิดประตูสวรรค์ สวรรค์หรือนรกไม่ได้อยู่ที่ไหนเลย มันอยู่ที่ใจเราในแต่ละขณะ สติก็คือการเฝ้าระวังไม่ให้ประตูนรกเปิด และเปิดประตูแห่งความเข้าใจไว้เสมอ การฝึกสติแบบไม่ต้องนั่งสมาธิคือการฝึกอยู่ในประตูนั้นทุกวัน โดยไม่ต้องรอให้เกิดเหตุการณ์รุนแรง โดยไม่ต้องรอให้ใจพัง เราแค่ฝึกอยู่ตรงนั้น ฝึกเห็นตัวเองแบบไม่ตัดสิน แล้วเราจะเริ่มใช้ชีวิตได้อย่างไม่หลงลืมว่าเราเป็นใคร กำลังอยู่ไหน และกำลังจะไปทางไหน โดยไม่ต้องหนีจากโลกนี้เลยแม้แต่น้อย เราไม่จำเป็นต้องหยุดคิด แต่เราจำเป็นต้องรู้ตัวขณะที่กำลังคิด ความคิดไม่ใช่ศัตรู แต่มันจะเป็นเจ้านายทันที ถ้าเราไม่รู้ว่าเรากำลังฟังมันอยู่ สติเหมือนแสงไฟในห้องที่มืด มันไม่ได้ลบความมืด แต่มันทำให้เราไม่เดินชน ถ้าใจลอยไป ก็แค่พากลับมา ไม่ต้องด่า ไม่ต้องฝืน เพราะทุกครั้งที่เรากลับมา เราได้เริ่มใหม่อีกครั้ง โดยไม่ต้องรอวันพรุ่งนี้ ความคิดในหัวคุณอาจไม่หยุด แต่นั่นไม่ได้แปลว่าคุณต้องเชื่อมันทุกอย่าง คุณมีสิทธิ์เลือกว่าจะฟังเสียงไหน และปล่อยเสียงไหนให้ผ่านไป ทุกครั้งที่คุณรู้ตัวว่าหลุด นั่นไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือชัยชนะเล็กๆของสติ ไม่มีใครควบคุมความคิดได้ตลอดเวลา แต่คุณควบคุมการตอบสนองต่อมันได้ คุณไม่ได้อ่อนแอที่คิดมาก คุณแค่ยังไม่เคยได้รับความอ่อนโยนจากตัวเองพอ หยุดก่อนหนึ่งลมหายใจ แล้วเริ่มใหม่อีกครั้ง เพราะคุณไม่ต้องชนะความคิด แค่ไม่ยอมแพ้ให้มันก็พอแล้วครับ หากคุณชอบเนื้อหาพอดแคสต์นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตาม ช่องจุดเปลี่ยน เพื่อเปลี่ยนความคิดและชีวิตไปด้วยกัน และถ้าคุณมีคำถาม หรือต้องการให้ผมพูดถึงหัวข้อแบบไหน ก็คอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ